มิลินทปัญหา วรรคที่2 ตอนที่ 16 ธรรมสันตติปัญหา พระราชาตรัสถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดเกิดขึ้น เขาจะเป็นผู้นั้น หรือจะเป็นผู้อื่น พระเถระเจ้าทูลตอบว่า จะเป็นผู้นั้นก็ไม่ใช่ จะเป็นผู้อื่นก็ไม่ใช่ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟัง พระองค์จะทรงสดับต่อไปนั้นเป็นฉันใด ข้อความที่อาตมาภาพจะทูลถาม ก็เมื่อเวลาใดพระองค์ยังทรงพระเยาว์เป็นเด็กอ่อน บรรทมหงายอยู่ในพระอู่ พระองค์นั้นนั่นแหละได้ทรงพระเจริญวัยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในเวลานี้ใช่หรือไม่ มิใช่อย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้า ในเวลานั้นข้าพเจ้าเป็นเด็กอ่อนนอนหงายอยู่นั้นคนหนึ่ง ในเวลานี้ข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นคนหนึ่ง ก็เมื่อเป็นอย่างนั้น แม้มารดาบิดาและคนมีศีลมีสิปปะ มีปัญญาก็จะไม่มีนะสิ มารดาของสัตว์ซึ่งแรกปฏิสนธิเป็นกัลละ เป็นอัมพุทธะ เป็นชิ้นเนื้อ เป็นแท่ง และมารดาของสัตว์ที่เป็นทารก มารดาของสัตว์ที่เป็นผู้ใหญ่ คนละคน ไม่ใช่คนเดียวกันหรอกหรือ คนหนึ่งศึกษาสิปปะ คนหนึ่งเป็นผู้ได้ศึกษาแล้ว คนหนึ่งทำบาปกรรม มือและเท้าทั้งหลายของคนหนึ่งขาดไปหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้า ก็เมื่อเขาถามพระผู้เป็นเจ้าอย่างนั้น พระผู้เป็นเจ้าจะตอบอย่างไร อาตมาภาพนี่แหละเป็นเด็ก อาตมาภาพนี่แหละเป็นผู้ใหญ่ ในเวลานี้ สภาวะธรรมทั้งหลายอาศัยกายนี้นี่แหละ นับว่าเป็นอันเดียวกันทั้งหมด ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟังอีก เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้หนึ่งจะตามประทีปอาจตามไปได้จนตลอดรุ่งหรือไม่ ได้สิ พระผู้เป็นเจ้า เปลวไฟอันใดในยามแรก เปลวไฟอันนั้นหรือในยามกลาง ไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า เปลวไฟอันใดในยามกลาง เปลวไฟอันนั้นหรือในยามสุด ไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า ประทีปในยามแรก ในยามกลาง และในยามสุด ดวงหนึ่งหนึ่งแยกต่างหากกันหรือไม่ ไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า ประทีปที่อาศัยประทีปนั้นนั่นแหละ สว่างไปแล้วจนตลอดรุ่ง ข้อนั้นฉันใด ความสืบต่อแห่งสภาวธรรมก็สืบต่อกันฉันนั้นนั่นแหละ สภาวะอันหนึ่งเกิดขึ้น สภาวะอันหนึ่งดับไป เหมือนกับสืบต่อพร้อมๆกัน เพราะเหตุนั้นผู้ที่เกิดขึ้นจึงได้ชื่อว่า จะเป็นผู้นั้นก็ไม่ใช่ จะเป็นผู้อื่นก็ไม่ใช่ แต่ถึงความสงเคราะห์ว่าปัจฉิมวิญญาณ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟังยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนอย่างว่า น้ำนมที่เขารีดออก ครั้นเวลาอื่นแปลเป็นนมส้มไป และแปลไปจากนมส้มก็เป็นเนยข้น แปลไปจากเนยข้นก็เป็นเปรียง และจะมีผู้ใดผู้หนึ่งมาพูดอย่างนี้ว่า น้ำนมอันใด นมส้มก็อันนั้นนั่นเอง นมส้มอันใด เนยข้นก็อันนั้นนั่นเอง เนยข้นอันใด เปรียงก็อันนั้นนั่นเอง ฉะนี้เมื่อผู้นั้นเขาพูดอยู่ จะเชื่อว่าเขาพูดถูกหรือไม่ ไม่ถูกพระคุณเจ้า มันอาศัยน้ำนมนั้นนั่นเองเกิดขึ้น ข้อนั้นฉันใด ความสืบต่อแห่งสภาวธรรมก็สืบต่อกันฉันนั้นนั่นแหละ สภาวะอันหนึ่งเกิดขึ้น สภาวะอันหนึ่งดับไป เหมือนกับสืบต่อพร้อมๆกัน เพราะเหตุนี้ ผู้ที่เกิดขึ้นจึงได้ชื่อว่า จะเป็นผู้นั้นก็ไม่ใช่ จะเป็นผู้อื่นก็ไม่ใช่ แต่ถึงความสงเคราะห์ว่าปัจฉิมวิญญาณ พระผู้เป็นเจ้าช่างฉลาดจริงๆ ตอนที่ 17 นับปฏิสนธิคหนะปัญหา พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดไม่ปฏิสนธิ ผู้นั้นรู้ได้หรือไม่ว่าเราจะไม่ปฏิสนธิอีก พระเถระเจ้าทูลตอบว่า ขอถวายพระพร รู้ได้ รู้ได้ด้วยอย่างไร สิ่งใดเป็นเหตุ เป็นปัจจัยของความถือเอาปฏิสนธิ เพราะความสิ้นไปแห่งเหตุและปัจจัยนั้นนั่นแหละ เขาจึงรู้ได้ว่าเราจะไม่ปฏิสนธิอีก ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟัง เหมือนอย่างว่า ชาวนาเขาไถแล้ว หว่านแล้ว ก็ขนข้าวเปลือกมาไว้ในฉางให้เต็มแล้ว สมัยอื่นอีก ชาวนานั้นก็มิได้ไถและไม่ได้หว่านอีก บริโภคข้าวเปลือกที่ตนได้สั่งสมไว้ อย่างไรนั้นเสียบ้าง จำหน่ายเสียบ้าง น้อมไปตามประสงค์บ้าง เขาจะรู้ได้หรือไม่ว่า ฉางสำหรับเก็บข้าวเปลือกของเราจะไม่เต็มขึ้นได้อีก รู้ได้สิพระคุณเจ้า รู้ได้ด้วยอย่างไร สิ่งใดเป็นเหตุเป็นปัจจัย ซึ่งจะทำฉางสำหรับไว้ข้าวเปลือกให้เต็มขึ้นได้ เพราะความสิ้นไปแห่งเหตุและปัจจัยนั้นนั่นแหละ เขาจึงรู้ได้ว่าฉางสำหรับไว้ข้าวเปลือกของเราจะไม่เต็มขึ้นได้อีก ข้อนั้นฉันใด สิ่งใดเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความถือเอาปฏิสนธิ เพราะความสิ้นไปแห่งเหตุและปัจจัยนั้นนั่นแหละ เขาจึงรู้ได้ว่าเราจะไม่ปฏิสนธิอีก ก็ฉันนั้นนั่นแหละ พระผู้เป็นเจ้าช่างฉลาดจริงๆ
บทที่ 18 ปัญญานิรุชนะปัญหา พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้า ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่ผู้ใด ปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นหรือ พระเถระเจ้าทูลตอบว่า ขอถวายพระพร ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่ผู้ใด ปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้น ญาณอันใดปัญญาอันใดก็อันนั้นนั่นเองหรือ ขอถวายพระพร ญาณอันใดปัญญาก็อันนั้นนั่นแหละ ก็ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่ผู้ใด ปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้น ผู้นั้นจะหลงหรือไม่หลงเล่า หลงในบางแห่ง ไม่หลงในบางแห่ง หลงในที่ไหน ไม่หลงในที่ไหน หลงในสิปปะที่ตนยังไม่เคยเรียน ในทิศที่ตนยังไม่เคยไป ในภาษาที่ตนยังไม่เคยฟัง เขาไม่หลงในที่ไหนเล่า ก็สิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ที่ปัญญาได้ทำไว้ เขาไม่หลงในสิ่งนั้น ก็โมหะของผู้นั้นไปที่ไหนเสียเล่า เมื่อญาณเกิดขึ้นแล้ว โมหะก็ดับไปในที่นั้นเอง ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟัง เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้หนึ่งส่องแสงไฟเข้าไปในเรือนที่มืด แต่นั้นความมืดก็หายไป แสงสว่างก็ปรากฏขึ้น เมื่อญาณเกิดขึ้นแล้ว โมหะก็ดับไปในที่นั้น ก็ปัญญาไปที่ไหนเสียเล่า ถึงปัญญาเมื่อทำกิจของตนแล้ว ก็ดับไปในที่นั้นนั่นเอง ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ที่ปัญญาได้ทำไว้ สิ่งนั้นมิได้ดับไป ข้อที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า ปัญญาทำกิจของตนแล้ว ดับไปในที่นั้นเอง ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ที่ปัญญาได้ทำไว้ สิ่งนั้นไม่ได้ดับไป ฉะนั้นขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาสิ่งนั้นให้ข้าพเจ้าฟัง เหมือนอย่างว่า บุรุษคนหนึ่ง อยากจะส่งจดหมายไปในกลางคืน ให้เรียกเสมียนมาแล้ว จึงให้จุดไฟแล้วให้เขียนจดหมาย ครั้นให้เขียนจดหมายเสร็จแล้วก็ให้ดับไฟเสีย เมื่อดับไฟแล้ว จดหมายก็มิได้หายไปฉันใด ปัญญาทำกิจของตนแล้ว ก็ดับไปในที่นั้นนั่นเอง ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ที่ปัญญานั้นได้ทำไว้ สิ่งนั้นมิได้ดับไป ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาสิ่งนั้นให้ข้าพเจ้าฟังให้ยิ่งขึ้นอีกสักหน่อย เหมือนอย่างว่า มนุษย์ทั้งหลายในปุรัตทิมชนบท ตั้งหม้อน้ำไว้ในเรือน เรือนละ5 หม้อ สำหรับดับไฟ ครั้นเมื่อไฟไหม้เรือนแล้ว เขาก็โยนหม้อน้ำ5 หม้อนั้นขึ้นไปบนหลังคาเรือน ไฟนั้นก็ดับไป มนุษย์ทั้งหลายนั้นจะต้องคิดว่า ตนจะทำกิจด้วยหม้อแห่งน้ำนั้นอีกหรือ ไม่ต้องคิดอีกเลย พระผู้เป็นเจ้า พอแล้วด้วยหม้อเหล่านั้น ประโยชน์อะไรด้วยหม้อเหล่านั้นอีกเล่า ผู้มีปัญญาควรเห็นอินทรีย์ทั้งห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เหมือนหม้อน้ำห้าหม้อ ควรเห็นพระโยคาวจร เหมือนมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ควรเห็นกิเลสทั้งหลายเหมือนไฟ กิเลสทั้งหลายดับไปแล้วด้วยอินทรีย์ทั้งห้า และกิเลสที่ดับไปแล้วไม่เกิดอีก เหมือนไฟดับไปด้วยหม้อน้ำทั้งห้า ข้อนั้นฉันใด ปัญญาทำกิจของตนแล้วก็ดับไปในที่นั้นฉันนั้น ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ที่ปัญญาได้ทำไว้ สิ่งนั้นมิได้ดับไปด้วย ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟังยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนอย่างว่า แพทย์ถือเอารากไม้ที่เป็นยาห้าอย่าง เข้าไปหาคนไข้แล้ว บดรากไม้ที่เป็นยาห้าอย่างนั้นให้คนไข้ดื่มกิน โทษทั้งหลายก็ระงับไปด้วยรากไม้ที่เป็นยาห้าอย่างนั้น แพทย์นั้นจะต้องคิดว่า ตนจะทำกิจด้วยรากไม้เหล่านั้นอีกหรือ ไม่ต้องคิดอีกเลยพระผู้เป็นเจ้า พอแล้วด้วยรากไม้ที่เป็นยาทั้งห้าอย่างเหล่านั้น จะประโยชน์อะไรด้วยรากไม้เหล่านั้นอีกเล่า ผู้มีปัญญาควรเห็นว่า อินทรีย์ทั้งห้า มีอินทรีย์คือศรัทธาเป็นต้น เหมือนรากไม้ที่เป็นยาห้าอย่าง ควรเห็นพระโยคาวจรเหมือนแพทย์ ควรเห็นกิเลสทั้งหลายเหมือนพยาธิ ควรเห็นปุถุชนทั้งหลายเหมือนบุรุษที่เจ็บ กิเลสทั้งหลายระงับไปด้วยอินทรีย์ทั้งห้า และกิเลสที่ระงับไปแล้วไม่เกิดอีก เหมือนโทษทั้งหลายของคนไข้ ระงับไปด้วยรากไม้ที่เป็นยาห้าอย่าง ครั้นเมื่อโทษระงับไป คนไข้ก็เป็นผู้หายโรคฉะนั้น ข้อนี้ฉันใด ปัญญาทำกิจของตนแล้วก็ดับไปในที่นั้นฉันนั้น ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดี ที่ปัญญาได้ทำไว้ สิ่งนั้นมิได้ดับไปด้วย ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอุปมาให้ข้าพเจ้าฟังยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนอย่างว่าทหารที่เข้าสู่สงคราม ถือเอาลูกศรไปห้าลูก แล้วเข้าสู่สงคราม เพื่อจะเอาชัยชนะกองทัพแห่งข้าศึก ทหารนั้นเข้าสู่สงครามแล้ว ยิงลูกศรทั้งห้านั้นไป กองทัพแห่งข้าศึกก็แตกไปด้วยลูกศรทั้งห้านั้น ทหารที่เข้าสู่สงครามนั้น จะต้องคิดว่า ตนจะทำกิจด้วยลูกศรอีกหรือ ไม่ต้องคิดอีกเลยพระผู้เป็นเจ้า พอแล้วด้วยลูกศรห้าลูกนั้น จะมีประโยชน์อะไรด้วยลูกศรเหล่านั้นอีกเล่า ผู้มีปัญญาควรเห็นอินทรีย์ทั้งห้ามีศรัทธาเป็นต้น เหมือนลูกศรทั้งห้า ควรเห็นพระโยคาวจรเหมือนทหารผู้เข้าสู่สงคราม ควรเห็นกิเลสทั้งหลายเหมือนกองทัพแห่งข้าศึก กิเลสทั้งหลายที่แตกไปด้วยอินทรีย์ทั้งห้า และกิเลสที่แตกไปแล้วไม่เกิดอีก เหมือนกองทัพแห่งข้าศึกที่แตกไปแล้วด้วยลูกศรทั้งห้า ข้อนั้นฉันใด ปัญญาทำกิจของตนแล้วก็ดับไปในที่นั้นฉันนั้น ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออนิจจังก็ดี ทุกขังก็ดี อนัตตาก็ดีที่ปัญญาได้ทำไว้ สิ่งนั้นมิได้ดับไปด้วย พระผู้เป็นเจ้าช่างฉลาดจริงๆ